ค่ะไปดูบรรยากาศต่อเนื่องที่กระบี่กันบ้างนะคะ ก็ได้มีการฝึกซ้อมรับมือภัยสึนามิ C-MEX 25 ด้วยเช่นกันค่ะ โดยจังหวัดกระบี่เข้าร่วมการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปี 2568 กรณีสึนามิ และการฝึกการบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติด้านสาธารณภัย ประจำปี 2568 C-MEX 25 จากภัยสึนามิ พร้อมกับ 5 จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามัน ณ โรงเรียนบ้านคลองแห้ง ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดขึ้น โดยมีนายอังกูลศรีลาเทวกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดการฝึก พร้อมหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าร่วม 350 คน โดยมีการส่งสัญญาณการฝึกผ่านระบบออนไลน์ไปยังจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะสำหรับการฝึก C-MEX 25 นะคะ เป็นการทดสอบการทำงานของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในทุกระดับ เพื่อเสริมศักยภาพหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การสร้างการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันจากทุกภาคส่วน และเตรียมพร้อมรับมือกับสาธารณภัยจากภัยสึนามิอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งด้านบุคลากร สถานที่ ทรัพยากร รวมถึงการบูรณาการการประสานงานและการสื่อสาร